สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ สวยๆ เลขไมล์หลักหมื่นกันอีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner รุ่น สองจุดแปด วี Auto ขับ สอง สีขาวมุกยอดนิยมเรียกว่าสวยเดิมบางเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ นี่ครับ สีขาวสวยๆเลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไฟ Daytime แอล อี ดี ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี ไฟตัดหมอก กระจังหน้าคิ้วโครเมียม ล้อแม็กเดิมโรงงาน สิบแปด นิ้ว ดิสเบรกคู่หน้าดัมหลัง สีขาวมุกสวยๆครับ เลขไมล์ใช้งานไป เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ รถสวย รับประกันโครงสร้างเดิม ปีใหม่นี้ใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสวยๆ เอาไว้ใช้งาน วันนี้ที่ต้นยูสคาร์มีแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยนะครับ ดีเซล เป็นรุ่น สองจุดแปด วี ออโต้ขับ สอง นี่ครับ มือจับนะครับ คิ้วโครเมียม เบ้ากันรอยของแท้ โตโยต้าศูนย์นะครับ คิ้วกันกระแทกบริเวณขอบประตู แล้วก็คิ้วบริเวณฝากระโปรงหน้าเขาใส่มาให้แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ คิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมด้านล่างด้วยนะครับ นี่นะครับ เบ้ากันรอยนะครับ ของแท้ โตโยต้านะครับ จากศูนย์เลย สวยๆครับคันนี้ สวยกริบเลยครับคันนี้นะ เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชม หายากมากสำหรับตัว สองจุดแปด วี เลขไมล์น้อยๆนะครับ ได้สีขาว ดิสเบรกคู่หน้าดำหลังนะครับ รถสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้ สปาเก็บงานแล้วสวยสภาพน้องๆป้ายแดงแน่นอนครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding เดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นตัว สองจุดแปด วี Auto ขับ สอง นี่ครับ ไฟสวยเดิมโรงงานเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ใส่ขอบคิ้วโครเมียมมาให้สวยๆเลย ด้านหลังมีฟอนต์โครเมียมตัวหนังสือ แล้วก็มีคิ้วบริเวณขอบป้ายทะเบียนตรงนี้เป็นโครเมียมด้วยนะครับ มีตัว scuff plate นะครับ นี่ครับ scuff plate เป็นอลูมิเนียมนะครับ กันลายแบบนี้นะครับ สแตนเลสกันลายแบบนี้เลย เป็นสแตนเลสนะครับ กันลายแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วก็ diffusion ด้านหลังจะเป็นสีเงินตัดด้วยสีเทานะฮะ ไฟตัดหมอกท้ายมีให้ครบเลย แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยครับคันนี้ รุ่น สองจุดสี่ อ่า สองจุดแปด วี ออโต้ขับ สอง นะฮะ ช่วงนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นหวัดซะแล้วนะครับคุณผู้ชม อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวเย็นนะฮะ ปรับไม่ถูกเลยนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับ ถึงจะไม่สบายยังไงก็ยังจะรีวิวรถสวยๆให้กับ เอฟ ซี รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คันนี้สวยนะครับ เดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชม แถมยังได้เลขไมล์น้อยๆด้วยครับคุณผู้ชม นะครับรีวิวสภาพแรกเข้าเลยนะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เนี่ยเครื่องยนต์เดินเรียบเลยเงียบมากนะครับ เครื่อง สองจุดแปด ตัว V ด้วยนะครับ ขับ สอง สองจุดแปด V ขับ สอง ครับคุณผู้ชมเนี่ย เบ้ากันรอยแบบนี้เขาติดตั้งมาจากศูนย์ Toyota เป็นของแท้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เป็นดำนะครับโครเมียมแบบนี้ไม่มีสนิมครับ ของแท้จะไม่ขึ้นสนิมนะครับคุณผู้ชมนี่สวยๆเลย นะครับ ทั้งสี่บานประตูสวยๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ กันรอยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมแท้แล้วก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำด้าน แล้วก็โลโก้โตโยต้าเนี่ยของแท้จากศูนย์เลยนะฮะไม่มีสนิมขึ้น นะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะครับล้อแม็ก two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว นะครับดิสเบรกสี่ล้อไอ้ดิสเบรกสองล้อนะครับสองล้อหน้าดำหลังนะครับ บันไดข้างเป็นดำล้วนนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลย สวยงามมากๆเลยคันนี้ นี่ครับ ด้านหน้าก็มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกให้มาครบครับ กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียม นี่ครับ รถสวยมากคันนี้ การันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคันนะฮะ นี่ครับ ให้ดูกันแบบสดๆเลยสภาพแรกเข้า หลังคาด้านบนนะฮะก็เป็นราวหลังคาสีเทาแล้วมาพร้อมตัวรับสัญญาณแบบ shark fin ครีบฉลามนะครับ หลังคาเดิมนะ ก่อนล้างก่อนสปานี่ครับ เสาบี ดำด้านนะครับ auto alarm สติ๊กเกอร์นะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ ขอบคิ้ว ขอบยางรีดน้ำเป็นโครเมียมแบบนี้สวยใสเลย นะฮะมือจับเดิมโรงงานใส่เบ้ากันรอยของแท้มาด้วยนะครับสำหรับภายในนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้ครับ นี่ครับ ระบบแอร์ออโต้สองตอนนะ มีแผงควบคุมบริเวณเพดานด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำ และคันนี้ก็เป็นฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เปิดให้ดูกันเลย สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ คิ้วรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ เบาะสวยกิ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เบาะพับเก็บแล้วแขวนข้างแบบนี้นะครับ ของเดิมโรงงานนะครับ ของเดิมโรงงานสภาพสวยเลยนะครับ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะฮะ Information ต่างๆนะฮะบอกรายละเอียดการพับเบาะแขวน นะอยู่ครบเลย พรมใยบวบใส่มาจากเจ้าของเดิมแบบนี้พรมดักฝุ่นใยบวบแบบนี้ นะครับ เบาะยังใหม่ยังตึงอยู่เลยครับคุณผู้ชมไม่มีขาดนะฮะ นี่ครับระบบแอร์เป็นแอร์ราวแอร์เพดานนะครับ โครงสร้างฝาท้ายนะครับ ก่อนสปานี่ครับ น็อตเดิมๆเลยนะครับน็อตเดิมๆเลยนะฮะ น็อตเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีกล้องให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกเขาติดตั้งมาให้เลยครับ นี่ครับติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม ฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับคันนี้ใช้งานได้ดี smooth ไหลลื่นมีกล้องมองหลัง นะแต่พวกสติกเกอร์ตรงนี้เราออกให้นะครับ Toyota Paragon นี้เราเราออกให้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยออกให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ นะ รับสัญญาณแบบ shark fin ครีบฉลาม ไฟ welcome light บริเวณแผงประตูอยู่ครบนะครับแผงประตูสวยงามนะครับ ที่พักแขนต่างๆสวยนะครับ ตัว safety ตัวนิรภัยตัวล็อกเด็กต่างๆนะครับคิ้ว Fortuner กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดทุกบานนะครับโค้ดเดิมโรงงานหมดทุกบานนะครับ เรียกว่ารับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ เพื่อนๆใดสนใจสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคันนะ นี่ครับ มาดูเลขไมล์ครับคันนี้ครับเลขไมล์คันนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยนี่ฮะ เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน รถสวยสภาพดีมากนะครับพวงมาลัย multifunction สองจุดแปด มี cruise control ให้ครบเลยนะครับ multifunction ซ้ายขวาแล้วก็มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับระบบ L Auto นี่ครับแยกอิสระซ้ายขวาอ่าโทษทีครับ L Auto อ่าเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะครับ มี Eco Mode มี Power Mode ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ เปิดปิดได้นะครับมีระบบนำทาง Navigator ให้ครบเลยนะครับ กล้องถอยต่างๆนะครับปุ่ม Engine Start Cruise Control มีให้ครบเลยนะฮะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆ scuff plate ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ Toyota เดิม เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับหนึ่งตัว แผงประตูสวยงามครับฝั่งคนขับนะฮะ กระจกไฟฟ้าออโต้ทุกบานเลยครับคุณผู้ชมขึ้นลงแบบ up down one touch นะครับ ออโต้ทุกบานกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยมือจับโครเมียมกระจกโคดเดิม auto alarm โคดเดิมเลยนะครับคันนี้สวยงามมากๆมีโหมด off idling นะครับมีล็อกฝาท้ายนะครับ นี่ครับรถสวยการันตีโครงสร้างเดิม นี่ครับด้านหลังนะครับนั่งสบาย นะครับ นี่ครับมีกล้องให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกนะครับติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมนะครับถุงพลาสติก ห่อหุ้มตัวบังแดดไว้นะครับยังไม่ได้ออกเลยนะครับคุณผู้ชม รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมแบบนี้สนใจอย่างไรรีบด่วนเลยนะฮะนี่หลังคาเดิมๆนะยังไม่ได้ล้างจับมารีวิวกันก่อนเลยนะฮะ หลังคาไม่มีบุบนะครับร่องหลังคาเดิมๆนะครับนี่ครับ ราวหลังคาสีเทานะครับสวยงามคันนี้ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ เสียงอาจจะเปลี่ยนจะเพี้ยนไปบ้างเพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายนะครับ เจอหวัดนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็นนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สนใจคันนี้รีบด่วนนะครับ อยากจะดูรถจริงหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวส่งรูปถ่ายเพิ่มเติมให้ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ เรียกว่ารถสวยเดิม โครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะครับ ภาษี ปีหน้าเลยครับ นี่ครับ สิงหาคมปี หกเก้า กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ ทุกบานนะครับ โค้ดเดิมโรงงานทุกบานเลยนะฮะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า เรียกว่ารถสวยการันตีโครงสร้างเดิมบันไดข้างเดิมๆไม่มีรอยเบียดครับคุณผู้ชม สวยเดิมคันนี้นะครับ สนใจอย่างไรก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ ราคานะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะรถปี สิบห้า รุ่น สองจุดแปด วี ออโต้ขับสอง เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรีบด่วนครับ รถใหม่ก็ประมาณล้านสี่ล้านห้าเลยสำหรับตัว สองจุดแปด วี นะฮะ วันนี้ราคาก็หายไปเกือบครึ่งเลยนะฮะ สนใจรีบด่วนคันนี้สวยมาก ไมล์น้อยเครื่องเงียบ นะ ตั้งแต่รีวิวจนตั้งแต่ต้นจนจบผมไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับ มาดูห้องเครื่องปิดท้ายกันนะครับ ก็เปิดห้องเครื่องดูแบบสดๆเลยนะฮะ ก่อนสปา นี่ครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับผู้ชม โอ้โห แน่นมาก นะ เรียกว่าเดินเรียบเนียนกริบเงียบนะครับคันนี้ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ เดินเรียบเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ สองจุดแปด ดีเซล ออโต้ขับสองนะครับ เพจเดิมโรงงาน สองพันสิบห้า มอก เพจเดิมโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยมีการถอด ไม่เคยมีการขันครับ น็อตเดิม นี่ครับ ก่อนสปา ก่อนล้าง ก่อนทำความสะอาด ให้ดูแบบชัดๆเลย โค้ดตัว L นะครับ นี่ครับ โค้ดตัว R นะครับ อยู่ครบเลยนะฮะ ตัวลูกศรชี้เข้าซ้ายขวา นี่ครับ ขอบยางต่างๆ สติกเกอร์ ระบบปรับอากาศ นะครับ แล้วก็โนติสต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ แผ่นกันความร้อน นี่ครับ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้นะครับ ดูห้องเครื่องสวยๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่องเงียบๆนะ เดินเรียบไม่มีสะดุด นะ เครื่องเงียบเดินเรียบไม่มีสะดุด น็อตเดิมโรงงานนะครับ ตัวปั๊มโลโก้เดิมนะครับ นี่ครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ มีจะมีเม็ดอาร์คแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ ซ้ายขวา อยู่ครบเลย คานหน้าเดิมกิฟทุกตัวอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ เม็ดอาร์ค นี่ครับ แบตเตอรี่ใช้งานปกติเลยนะครับคุณผู้ชม รถสวยนะครับ ฝาเครื่องไม่เคยมีการถอด เรียกว่ารถสวยเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับ แล้วครับนี่ครับดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องมาไม่มีควันไหลไม่มีควันดันเครื่องแน่นๆสวยๆไมล์น้อยๆรีวิวด่วนๆก่อนสปาเก็บงานครับคันนี้ Toyota Fortuner สองจุดแปด V Auto ขับสอง ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจรีบด่วนเลยสีขาวมุกได้ตัว สองจุดแปด วี ด้วยเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะครับวันที่เก้าธันวาคมท่านใดสนใจรีบด่วนก่อนรถติดจอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี คันนี้นะครับสวยๆไมล์น้อยๆใครถูกใจใครสนใจอย่างไรแอดไลน์ขาย ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์ ไลน์ มีให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อตามที่แจ้งเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก วันนี้คัดรถสวยไมล์น้อยมาให้อีกหนึ่งคันหวังว่าจะถูกใจนะครับปีใหม่นี้ใครกำลังมองหารถมือสองราคาสุดประหยัดนะครับรถใหม่ในล้านห้าเลยนะรุ่นนี้วันนี้เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน คุ้มมากๆครับสีขาวมุกด้วยนะครับสนใจรีบด่วนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมและขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่กันนะครับสนใจรีบด่วนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ